ชมบ้านเขาใหญ่หลังโตสมกับเป็นของนางเอกเต้ยจรินทร์พร บ้านที่เขาใหญ่เต้ยจรินทร์พรอลังการทั้งสวยและบรรยากาศดี เรียกได้ว่าเป็นดาราที่สาวที่น่ารักอยู่เสมอสำหรับเต้ยจรินทร์พร จะสวยแล้วเจ้าตัวยังเป็นลูกกตัญญูอีกต่างหาก เพราะตลอดเวลาที่สาวเต้ยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เจ้าตัวขยันทำงานเก็บเงินและตั้งใจจะสร้างบ้านหลังโต ให้ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าความฝันของสาวเต้ยกำลังจะเป็นความจริง เพราะบ้านหลังงามที่เจ้าตัวควักกระเป๋าสร้างจากเงินที่หาได้จากน้ำพักน้ำแรง ซึ่งสาวเต้ยตั้งใจกับบ้านหลังนี้เอามากๆ ลงพื้นที่สำรวจเองตั้งแต่เป็นที่ดินเปล่าๆจนตอนนี้กลายเป็นบ้านหลังโต ที่อีกไม่นานคงจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่แล้ว แต่ที่รู้ๆก็คือบ้านน่าอยู่มากล่าสุด สาวเต้ยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรม แอทเต้ยจรินทร์พร พร้อมระบุแคปชั่นว่า บ้านเขาใหญ่บ้านหลังใหม่ที่เขาใหญ่อีกหนึ่งหลังที่ตอนนี้กำลังสร้างจะได้เห็นบ้านสวยๆอีกหลังของเต้ยอีกแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศดีมากมีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบๆสีเขียวสดชื่นสบายตา ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จต้องสวยน่าพักผ่อนมากแน่ๆ บอกเลยค่ะว่า อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแสนจะบริสุทธิ์ล้อมรอบด้วยธรรมชาติบนเขาใหญ่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ